หมายสารจากกระเทย เนื้อหาในคลิปนี้อาจมีคำหยาบที่เผลอพูดลงไป ยังไงก็อย่าไปพูดกับคนอื่น ผู้ใหญ่ละถ้าไม่อยากโหนกแตก
Hi สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เนี่ยเราก็จะกลับมาเล่นเกม Identity V กันอีกแล้วนะ ซึ่งเอ่มเขาเรียกว่าไง ช่วงนี้เนาะ Iden ก็จะเป็นกับเทศกาล ซี โอ เอ นะ ซึ่งฉันเนี่ยก็ได้มีสกิน ซี โอ เอ อันนึง อ่า ที่เป็นสกินม่วงนะ ที่มันเคยเอามาขายในร้านค้าในอดีตเนาะ ตอนที่ ซี โอ เอ มา ก็คือสกินของนักเต้นนั่นเองนะ ซึ่งมีน้องคนนึงเนี่ยอยากให้ฉันรีวิวมากๆเลย งั้นคลิปนี้เนี่ยฉันก็จะมารีวิวตามคำขอเลยนะทุกคน ซึ่งฉันไม่แน่ใจว่า ซี โอ เอ นี้มันกลับมาขายไหมนะ จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันในเกมกันเลย มา มาทุกคนตอนนี้เราก็เจอห้องกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ การที่เราเล่นเซอร์เนี่ย มันก็จะคนละขั้วกับ Hunter เลยนะ ก็คือเราจะหาห้องช้าพอสมควร <laughs> นอกจาก Hunter ที่แบบกดปุ๊บเจอปั๊บนะคะ เออ นี่สกินของเราก็คือเลิศเลยนะ ธีมสกินนี้ก็จะมาแบบดำม่วงนะอ่า คือมันก็มีแซมแซมทองนิดนึงตรงตาของนางเนาะ ตาของนางก็จะมีความทองแบบใหญ่ๆเป็นดอกกุหลาบแล้วสวยมาก คือแบบปังไม่ไหวนะ อันนี้ฉันแค่เปิดแบบเอฟเฟกต์ต่ำแล้วก็ แล้วก็เปิดความละเอียดต่ำนะ มันก็ดูแบบเฉยๆนิดนึง มาทุกคนมาอยู่กันในเกมแล้ว ด่านนี้ก็เป็นด่านโรงพยาบาลพระหฤทัยกันเองนะ เดี๋ยวเราจะมาปั่นกันในโรงพยาบาลกันเลยนะ มีเครื่องไหมเอ่ย อ่ะไม่มีนะ อ่ะไม่มีกูบีกูเบนออกเลยค่ะ เออ นี่มาปั่นกันข้างๆนี่นะ เออ ปั่นกันตรงนี้ก็ได้วะ มาก่อนอื่นเร่งเลยจ้าความเร็ว แล้วก็ปั่น โอ้ยนางสำรวจมาทำไมตรงนี้ อย่ามาแย่งฉันปั่นนะ อ๋อ นางมาขุดดินนะทุกคน อ่ะ ปล่อยนางขุดไป โอ้โห นางนักบทหญิงโดนแล้ว Hunter ในรอบนี้เป็นเกอิชา อืม เป็นตัวละครที่ฉันเล่นคลิปที่แล้วเลยนะเนี่ยทุกคน คือใครที่ยังไม่ได้ไปดูคลิปเกอิชาของฉันเนี่ย รีวิวสกินนกกระเรียนเลยนะ ก็ย้อนไปดูได้ อืม สกินสวยดี อ้าว ล้มเลย กำลังขายของอยู่ ขายของปุ๊บนางล้มปั๊บเลยอ่ะ โอ้ยไม่ได้เลย ไม่เป็นไรนะ ทำใจเดียวไว้ เดี๋ยวเธอก็จะตายเป็นคนแรกเอง <laughs> ผมว่ารอบนี้เราจะรอด ภาวนา ร่วมแรงร่วมใจกันภาวนาค่ะทุกคน อ่า ก็ปั่นเสร็จแล้วเครื่องนึงนะ เมื่อกี้เนี่ยเห็นเกชาแวบๆไปไล่ที่นายอีฟเนาะ นางกำลังปั่นอยู่ตอนแรกนางก็น่าจะขายนักบทหญิงแหละ อ่ะโดนตีแล้วนะ โดนตีแบบนี้จำเป็นต้องไปช่วยนะ ก็ภาวนาให้เพื่อนๆเขาไปช่วยกันทันเถอะ ส่วนเราก็ปั่นค่ะ ปั่นอีกแล้ว ไม่ได้ทำอะไรเลย เพราะว่าฉันไม่กล้าไปช่วย <laughs> ฉันกลัวฉันตายนะ อ้าว นางนักบทหญิง นางลุกออกมาจากเก้าอี้ไม่ถึง ไม่ถึงกี่วิกี่นาที นางโดนอีกแล้ว โอ้โห รอบนี้นางตายแล้วนะทุกคน โอ้ แล้วแบบนี้ จะรอดจะชนะกันยังไงเอ่ย งานหยาบเราไหมละมึง ไม่เป็นไร คนปั่นอยู่สองคนแน่นะอีฟ เธอสู้ๆนะ แล้วนักบทหญิงก็ตุยจ้า ส่วนเราอ่ะว้ายกำลังพูดว่าส่วนเรากำลังปั่นเนาะแล้วนางนาอีวิ่งมาตรงนี้ให้ heal โอเคเดี๋ยวเรา heal นางไปก่อนนะ นั่นไงนักบทหญิงตายแล้วบ๊ายบายนะ ไปควางยาให้สนุก รอบนี้เนี่ย ฉันจะไม่ไปควางยาแน่นอนทุกคน ฉันสัญญาว่าฉันจะออกประตูให้ได้ ฉันจะพยายามมารีวิวสกิน ซี โอ เอ ทั้งที นานๆทีเทศกาลนี้จะกลับมานะทุกคน เหมือนนางจะมาปีละครั้งเองนะ อืม ซึ่งเหมือนเหมือน ซี โอ เอ ครั้งนี้ฉันไปแวบๆอยู่ในร้านค้ามาละ เหมือน skin นี้จะไม่มีขายนะ แล้วลูกศรแดงมันขึ้นมายังไง เออเกชาอยู่นั่นนะ เก็บกล่องก่อนผมมันมาหาเรา เงาแดงๆนั้นอะไรกันน่ะ น่ากลัวมากเลย ยองๆก่อนค่ะ ดูมันทำอะไรอยู่ นางไล่นาอีฟอยู่ทุกคน อ้าว แล้วนักสำรวจนางวิ่งมาตรงนี้ โอ้ เธอไม่กลัวตายหรอ โอ้นางมาขุดดินตรงนี้นะทุกคนเราว่าเราชิงหนีไปปั่นไฟที่อื่นก็ดีกว่านะ ตรงนี้ไม่ปลอดภัยสำหรับเราแล้ว เราจะปั่นตรงนี้ โอ้ย เอิร์ฟเอิร์ฟด้านหน้ามีเครื่องปั่นไฟทุกคน เดี๋ยวเรามาปั่นไฟกันตรงนี้เลย location ตรงนี้ก็ดีมากๆเลยนะ ก็คือ hunter มาก็สามารถจูกวนๆแถวนี้ได้เลิศๆเลยนะ เราเหลือกล่องดนตรีตั้งสามกล่องแน่อ่า แล้วตอนนี้ไม่แน่ใจว่าใครโดนผีไล่อยู่ น่าจะเป็นนักสำรวจแหละ อืม ส่วนเราก็ปั่นไฟไป มีทั้งกล่องเร็ว มีทั้งตัวเร่งเครื่องถอดรหัสแบบนี้ก็คือเลิศมาก combo การปั่นไฟที่ดีที่สุดๆไปเลย อ่านานาอีฟก็ปั่นอยู่นะ เหมือนนางจะปั่นแถวๆบ้านเลย อ้าว ไม่นักสำรวจเธอล้มแล้ว เออฉันต้องไปช่วยเหรอ ฉันอยู่ใกล้สุดอะฉันควรไปช่วยไหม อ่ะฉันกดไปแล้วอะฉันอยากเคลื่อนไหวฉันจะช่วยคุณ ต้องไปแล้วปะหรือว่านายอีฟจะไปช่วยอะยังไง ฉัน stun ฉันกำลังคิดครุ่นคิด นายอีฟเธอจะไปช่วยไหม ฉันเห็นเงาเธอ โอเค มันอาจจะไม่ไปช่วยนะ งั้นอันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่า quest ของเราที่เราจะต้องไปช่วยเพื่อนเนาะอืมเลิศเลย มาค่ะกำลังวิ่งไปเนาะ วิ่งมีความวิ่งช้ามาก รู้สึก slow life แต่ skin คือสวยมาก นางใส่นางมีความแบบใส่กระโปรงทรง A มาวิ่งด้วยนะ เออ ผิวปลาร้าไม่ผิวเลย <laughs> ความผิวเป็นศูนย์ มา มาช่วยแล้ว yes อุ้ยเราได้อีตัว อีตัว อีตัวที่นางขุดมาได้ด้วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเดี๋ยวเราเอาไป <laughs> ใช้กับเครื่องถอดรหัสด้านหน้าของเราเลยนะ มันก็ใกล้เสร็จพอสมควรแล้วเนอะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยนางอีฟก็น่าจะจูให้เราอยู่นะ ก็เป็นกำลังใจเพื่อน เอาโดนตีแล้ว พูดปุ๊บโดนตีปั๊บ เหมือนเป็นรางสังหรณ์ โอ้ยนางบอกว่าผู้ร้ายอยู่ใกล้ฉัน ปั่นค่ะ เร็วๆไปเลย อ่า เลิศ มีความเหลือตั๋วเล็กๆ อันนี้ให้ฉันสี่ใบด้วยนะ แล้วเขามาเปลี่ยน location จูกันตรงนี้ เดี๋ยวฉันจะไป ปั่นเครื่องเก่าของฉันเนาะ ฉันไม่แน่ใจว่าเครื่องของนางอีมันได้กี่เปอร์เซ็นต์นะ ซึ่งฉันคิดว่ามันน่าจะได้น้อยอยู่แหละมั้ง เพราะว่าเมื่อกี้ก็ไม่ได้ดูด้วยว่านางส่งอะไรมาบ้างนะ นี่แต่ถ้าเป็นด้านหน้าของเราเนี่ยก็เหลือประมาณครึ่งๆเนาะ อืม ก็ไม่ได้เยอะมาก ไม่ได้ ไม่ได้เยอะมากแล้วก็ไม่ได้น้อยมากนั่นเอง คนอื่นก็วางกล่องเร็วไปเลย แล้วก็ปาดสี่เปอร์เซ็นต์ว้าวอะไรว้าวเกชามาเมื่อไหร่ก่อน ตกใจหมดเลย กรีซแบบนี้จะทำยังไง สวนสวนโอ้สวนไม่ทัน เดี๋ยวเราวางกล่องชากันเลยนะทุกคน โอ้โห ฉันก็ไม่คิดว่าฉันจะมีโมเมนต์จูในเกมนี้นึกว่าเกมนี้จะไม่ได้ทำอะไรแล้วโอ้ยฉันนึกว่านางเข้ามาแล้วเราจะพุ่งเข้ามาไหมอ่ะ เราจะพุ่งเข้ามาไหมน่ากลัวมาก เฮ้ยนางปลาผีเสื้อมาแล้ว วางกล่อง วางกล่องชาไปก่อน เฮ้ยทุกคนนางพังไหมนางพังกล่องดนตรีฉันแล้ว โอ้ my god สถานการณ์หดหู่นางบิน นางมีความบินโผกโผย ยังไงโอ้ยโอ้ยนางปาผีเสื้อไปที่อื่นแล้ว เอาบ๊ายบายเดี๋ยวเราออกมาเฮ้ยเราต้องเก็บกล่องก่อน กล่องเหลืออันเดียวทุกคนต้องใช้อย่างประหยัด โอ้ย ฉันไม่แน่ใจว่ากล่องด้านหน้านี่นางพังไปยังอ้าวยังไม่พัง เลิศงั้นก็เก็บมาเลยน้องหัวอ้าหัวใจฉันได้แปลกๆอ้าวไปก่อนเกือบโดนแล้ว โอ้โหอย่ามายุ่งกับฉันเลยนะ เดี๋ยวดีมีที่จูกไว้โอ้ยเกือบแล้วอุ้ยตรงนี้มีไม้เออเออเออมาซีมาซีวนๆตรงนี้ได้วนๆตรงนี้ได้วันหน้าไปผีเสื้อมาแล้วนางมีพุ่งเหรอนางมีพุ่งว่ะ ยังไงอย่ายุ่งกับฉัน ตอนนี้เพื่อนบอกว่าเตรียมเครื่องแล้วอ้าวจุดเลยโอเค เลิศมากเกชาก็คืองงทำไมนางไม่เอาฉันต่ออ่ะ ถ้านางเอาฉันต่อฉันฉันก็ตายแล้วนะแต่นางคิดผิดอ่ะไปละบ๊ายบายเดี๋ยว เราว่าเรามาเปิดประตูตรงนี้ก็น่าจะปลอดภัยอยู่นะอืม งั้นก็มาเปิดตรงนี้เลย ก็ไม่คิดว่ากล่องดนตรีจะเหลือสองอัน ก็นึกว่าเหลืออันเดียวไปแล้วนะ <laughs> โอเคงั้นก็วางทั้งสองอันเลยจ้า เปิดไปเร็วๆไปเลย ตอนนี้ฉันไม่แน่ใจว่าผีอยู่ที่ใครนะ ซึ่งไม่ได้อยู่ที่เราแน่นอนเราจะรอด อ้าวนั่นไง พูดปุ๊บแล้วนะสำหรับก็ตายปั๊บเหมือนมี sense อีกแล้วนะ พูดปุ๊บเพื่อนตายเลยอ่ะไม่น่าพูดเลย อุ้ยนาง change the skill แล้วทุกคนนางจะเอา teleport มา ดังนั้นเราจะต้องรีบออกกันเลยเอ้ยออกมานาอีฟนาอีฟ โอ้นาอีฟฉันไปก่อนนะ เหมือนเหมือนนาอีฟจะออกไม่ทัน ก็เป็นยังไงบ้างทุกคนกับการเล่นตัวละครนักเต้นในสกิน COA ของฉันหวังว่าทุกคนจะชอบนะ ก็คือแบบจูสับๆไปเลยนะ ตอนแรกก็คิดว่าเออฉันคงจะไม่มีบทบาทในเกมนี้แล้วล่ะ เพราะว่าเออก็คือแทบไม่ได้ช่วยเพื่อนไม่ได้ทำอะไรเลย ก็มีแต่นั่งปั่นนั่งปั่นอย่างเดียวนะ แต่ก็ยังมีโอกาสได้ที่จะได้จูกที่จะได้แบบช่วยเพื่อนอยู่เนาะก็ถือว่าเลิศเลยในรอบนี้ ก็สำหรับใครที่คิดเห็นยังไงกับสกินนี้ก็เข้ามาคอมเมนต์กันเยอะๆนะทุกคน แล้วก็ใครที่อยากให้เราเล่นตัวละครอะไรหรือว่ารีวิวสกินอะไรเนี่ยก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์ได้นะ แต่ถ้าเป็นสกินที่ฉันเพิ่งรีวิวไปแล้วหรือว่าอะไรอะไรเนี่ยก็ยังไงก็คอมเมนต์มากันก่อนนะเออเดี๋ยวฉันก็จะบอกทีหลังนะว่าแบบเออฉันเพิ่งรีวิวไปนะอะไรประมาณนี้เออ หรือว่าจะเป็นสกินที่รีวิวไปแล้วก็ได้นะ เพราะว่าฉันก็รีวิวรีเมคได้เนาะอืมก็สำหรับใครที่ชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ฉันด้วยนะทุกคนเจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย
และเรายังมีช่องทางการติดตามอื่นๆอีกด้วยนะ